นี่รอน คาเฟอีนตอนเช้าของฉัน วันนี้มากิน กะเพราบ้านพี่กะเพรา ตอนนั้นพี่จี้ก็กินก่อนเพื่อนเลยอะ
อืม น้ำมันเอามาราดขนมจีบคงอร่อยมาก
อ่ะเราคนคำพูดของคนลดหุ่น แล้วโอ้น่ากินจังเลย อือหือ
ผัดไข่เค็ม โอเคกินได้ ได้
หมึกผัดน้ำดำ เป็นไงอร่อยไหม มาแล้วนะคะ อืมน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวสละให้แม่กับน้องก่อนอ่ะน้องก่อนเดี๋ยวสละให้น้องก่อน ข้าวสวยนะโบะเข้าไปตรงสีเหลืองๆแล้วก็คลุกๆแล้วกินนะอร่อยมาก พอทันแล้วดอก อืมพอทันดอกจ้า คลุกให้มันนัวๆเป็นสีเหลืองเลยอะแล้วก็กินเข้าไป อือหือเป็นไง
อืมอร่อยค่ะ
แล้วก็เอาน้องลองเอาน้ำเอาซีฟู้ดไปเทแล้วก็คลุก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 หลังจากนั้นก็กินเลย้ค่ะเลยค่ะ
จะ โอ ย อร่อย
อร่อยจริงปะเนี่ย
จริง จริงลูก
นะคะ อือหือ มีการถ่ายคลิปด้วยนะคะ ของปอมาแล้ว โอ้ my god มาแล้ว ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
โอเค
ปากฉันก็ดำกับน้ำหมึก โบะตรงนี้เลย อืมมันจะอร่อยนะ เนี่ยมันจะอร่อยมากเลยเนี่ยแม่
เป็นอย่างไรเนี่ย
ซีฟู้ดลง อืมคำนี้ มันจะอร่อยนะระวังนะทุกคน แม่มันจะอร่อยแม่ดูแม่ดูยัง
อ่ะ เออ
ปวดหัวมันแสบ อืม เนี่ยแม่ ต้องกินอย่างนี้เลยนะ
เอาบอก
อืมต้องกินทั้งจวงอย่างนี้นะแม่นะอย่าทำให้มันขาดนะ ไม่เสียดายให้กิน
เอา
จิ้ม เอาไปเลยคำหนึ่ง อืม นี่นี่ดูปอกิน ลอกละหมุนละดึงอึ๊บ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  อยากจะบอกจิ้มซีฟู้ด อืมอืม หวานมาก เออ โซะเขาให้ ยังไง โซะเขาให้ อือหือ อือหือเป็นไง หวานฉ่ำ
แม่
อือหือ อร่อย ดูดิแม่คือดีคำโตมาก มีซีฟู้ดโซะเขาให้ อืม อือหือ อือหือต้องมาเรียงกันอย่างนี้นะ
เดี๋ยวจัดก่อน
มีการเรียงกุ้งหลังจากกินด้วยนะ จัดเรียงอย่างสวยงามนะคะ อืม อือหือไม่เหลือความเป็นกุ้งเลย กุ้งหาย
ข้าวสวย
ครบไหมอ่ะ ไม่ขับตอนเย็นไประเบิด
บอกเขาก็มาบอกเนาะ เพราะว่าแม่ก็เสียไปแล้วไปหน่วยงานแม่
โอเค
วัดนี่แล้วมันสมเกียรติไปฝึกฝึกแล้ว
เออโอ้ยติดต่ออะไรไง
ทางล็อกรถเหรอปะลูก เนี่ยตำรวจ
อืม พอดีสอบถามไว้ค่ะ ยังไม่ได้สิ้นชีพอะไร ก็คือตามรายการนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ต่อวันปะคะ
ก็จะมีต่อวันละครั้งเดียวด้วย
แม่คาเฟ่เข้ากับชุดแม่มากเลยนี่
โอ้ถ่ายถ่าย
จัดการถ่ายให้คุณหญิงเลยค่ะ มือถือแม่มันไม่เข้าเซตอ่ะ มือสีแดงมันไม่เข้าเซต อ่ะถ่ายรูปให้คุณหญิงค่ะ แม่มายืนตรงนี้มันจะได้เห็นไง เอาแล้วเมื่อกี้บอกว่าอันนั้นไม่งาม อันอันนั้นงามกว่าอันนี้
เนาะแต่ว่างามโอ้ยลูกข่อยงามเนาะมันก็เลยงาม
เฮ้ยเบื่อจังเลยมาอวยกัน
ฮะ ลูกข่อยงามเนาะมันก็
น่ากินจุง
ของแม่ก็อร่อย
อ๋อเหรอเออมันสีสันมันน่ากิน
มันเป็นเปรี้ยวเปรี้ยว
กินไหน
กินอะไร
เอาไงดีแม่ จะจัดการเลยไหม
กินยังไงล่ะ กิน
สภาพ
เออ
สภาพก็เป็น
แต่มันอร่อยอยู่นะ
เฮ็ดยัง มันนุ่มไหม เพราะว่าปอบำรุงมันสามรอบแล้ว
นุ่มนุ่มป่านเห็นบ่เนี่ยมือเราอันนั้น
อันนี้ตัวนี้ สีดำได้แบบนี้ ใช่
เพราะมันดึงออกง่ายบ่
ใช่ฮะใส่ทิ้งเลย
อีแม่เจ้า นี่แต่ก่อน
ขนาดใหญ่มันก็มีนะแม่ ลองดูดิตัวนี้เนี่ยใส่ได้ไหมนี่ ลองทาบดูดิ นิ้วไหนไม่ธรรมดา นี่ไง
เอองามเนี่ย
<laughs> มานี่คางนี่ป่ะนี่ ตึ๊บตึ๊บ คือน้ำนะคะ มื้อเย็น
โอ้ฉาบไปให้ติ๊ก ข่อยไกลแล้ว
ใจอะไร
พ่อว่าปัน
ไก่ตายเนี่ยหิวเนี่ย
พ่อว่าบอ
เพิ่นแปดวันไง เกือบตาย
ปอปออยากกลับไปอ้วนอีกเหรอ
ไม่โปก็กินของโปปกติไง เมื่อก่อนก่อนหน้านี้มันติดมันสงกรานต์มันกินมันติด
ใช่
โอ้
เออ แล้วตอนนี้ก็คืองดลดลงเพราะว่ากลับมาแล้วไง
ก็มาเริ่มเริ่มเออ เออถ้าว่า
ภาวะถอน
ก็เหมือนแม่เหมือนแม่วันสองวันแรกนั่นแหละ
มันเป็นเซ็ตคู่กันแม่ห้ามมาออก
ราชวงศ์ฮั่น ราชวงศ์จีน มาจริง
ครับตัวก็สิเป็นอัยการเนาะ ไปเป็นอัยการ
แม่ดูถูกแฟชั่น นี่ล่ะ เอาสุดนี่ละใส่
หาเว้าได้เจ้าก็ได้ข่อยใส่ชุดปกติขาวข่อย
บ้า บ้านี่ก็ปกติขาวไงอันขาว
อ้าว
มีปน
มีปกติขาวก็ใส่บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ก็เลยต้องใส่
มันใส่ มันมันใส่บ่ได้ก็
ก็เลยต้องสำรองใส่อันนี้ไว้